วันนี้คุณลำไยไหทองคำมาที่ SLC นะคะ จะเกิดอะไรขึ้นน้องลำไยมาพบกับคุณหมอดาแห่ง SLC เป็นการเติมเต็ม
ค่ะ ค่ะ
Filler นะคะ ในส่วนของบริเวณขมับใต้ตาร่องแก้ม
ค่ะ ต้อง อ่า
ปรับรูปปาก สารเติมเต็ม Filler นะคะ สามารถช่วยแก้ไขได้ นี่คือรูปปากเดิมของน้องลำไยนะคะ เห็นไหมว่าคนเราส่วนใหญ่เนี่ยจะมีร่องปาก
ค่ะ
ต่อให้อายุไม่เยอะก็จะมีร่องปากแบบนี้
ถูกต้อง
ร่องปากแบบนี้ทำให้เราเนี่ยปากเราเนี่ยดูมีอายุด้วยนะ แล้วก็เห็นไหมว่าเขาบอกว่าเขายิ้มและปากแปรด้วยความที่เขาไม่มีทรงปากแบบนี้เวลายิ้มตรงนี้มันก็จะตึงไปหมด
อืม
กลายเป็นเหมือนว่าปากบนเนี่ยคว่ำและเดี๋ยวคอยดูนะสองมุมริมฝีปากเนี่ยจะถูกยกขึ้น
ถูกต้องแผลออกไป อ่า ใช่
ถ้าพร้อมแล้วไปดูได้เลยค่ะ
น้ำตาจะไหล คือจริงๆอะหนูอายุแค่ยี่สิบสามนะคะ แต่ก่อนนั้นเนี่ยคนจะเข้าใจว่าหนูอะอายุแบบว่ายี่สิบปลายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
เพราะว่าเราทำงานหนักแต่เด็กอะค่ะคุณหมอ แล้วเหมือนกับเราพักผ่อนน้อย เหมือนผิวเราหรือว่าหน้ามันจะดูแบบว่าดูโทรมดูดูแก่กว่าวัยอย่างเงี้ยค่ะ แต่ตอนนี้ก็คือยี่สิบเอ็ดแล้วค่ะตอนนี้
ถ้าดูจากเงาแสงอะค่ะ จะเห็นเลยว่าเนี่ยเงาแสงจะชัดนะ ข้างเนี้ยยกเลยอะเห็นไหมคะคุณหมอจะไม่ไม่เปลี่ยนอะไรที่เป็นเป็นเช่นคางจะสังเกตว่าหมอไม่แตะเลยนะแต่อย่างอื่นเนี่ยทำให้แค่เขาดูเด็ก
อืม
ไม่ได้ทำให้เขาเปลี่ยน
ค่ะ
เออ
เรียกว่าเป็นแฟนคลับ SLC อยู่แล้วค่ะ คือดูอยู่แล้วติดตามอยู่แล้ว
ค่ะ
แล้วก็ยิ่งเห็นของดาราหลาย ๆ ท่านก็คือมาทำที่นี่แทบทุกคนเลยอะค่ะ ก็คือคือเรามั่นใจอยู่แล้วว่ายังไงต้องออกมาสวยแน่นอนนี่คือไว้ใจคุณหมออยู่แล้วอะค่ะ
ค่ะ
ก็ไม่ได้มี reference อะไรมาให้เลยให้คุณหมอดูให้ว่าแบบไหนเข้ากับเราอะค่ะ แต่คือมั่นใจว่าออกมาต้องสวยแน่นอน
สุดปังนี่คือความมั่นใจนะคะ ของน้องลำไยในวันนี้ที่มีให้กับ slc สิบแปด สาขาใครสะดวกสาขาไหนใกล้บ้านคุณสามารถติดต่อเข้ามาหาพี่แอดมินได้เลยเรียลิตี้นี้ลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย